สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยค่ะเรามาตามแนวทางกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะงวด สิบหกผ่านไปเราก็มาตามงวดวันที่หนึ่งพองวดที่หนึ่งผ่านไปเราก็มาตามงวดที่สิบหกชีวิตของเราประจำเดือนก็จะเป็นแบบนี้ แทบจะทุกคนนะคะก็คือเป็นวันที่ทุกคนใฝ่ฝันปรารถนา และคิดถึงตลอดเวลาก็คือทุกวันที่หนึ่งของเดือนและทุกวันที่สิบหกของเดือนเพราะนั่นคือความหวังของ ของทุกคนค่ะ คน คนที่ชอบนะคะไม่ใช่ว่าจะชอบแต่คนจนนะคะแต่แต่รากหญ้านะ อ่า จน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะมันเกี่ยวกับว่าคนที่ชอบ ชอบและคิดถึงห่วงหา <laughs> ก็คือทุกวันที่หนึ่งและทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนคนรวยก็ชอบซื้อเหมือนกันค่ะ คนจนก็ชอบชอบซื้อคนไม่จนก็ชอบซื้อสรุปแล้วว่าเราชอบกันทั้งนั้นแหละ นะคะ ชอบกันทั้งนั้นหญิงชายชอบกันทั้งนั้น จนรวยชอบกันทั้งนั้นเพราะมันเป็น เป็นมาตั้งแต่ปุแต่ปู้ <laughs> เป็นมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะ ก็คือเป็นวันที่เรา มีความหวัง เป็นวันที่ทุกคนรอคอยมีความหวัง ที่จะถูก ลอตเตอรี่ถูกรางวัลถูกหวยนะเป็นความหวังของทุกคนละค่ะ ใช่ไหมล่ะเย็นจิตพูดตรงไปตรงมานะคะไม่ว่าจะเป็นใครนะเย็นจิตก็ชอบค่ะไม่เคยโกหกนะคะไม่ชอบ อ่าไม่เคยที่ว่าจะไม่ชอบ ก็ชอบนะคะ ซื้อทุกงวดละค่ะ ซื้อทุกงวดเลย สามใบสองใบหนึ่งใบก็ขอให้ได้ซื้อ แต่งวดไหนไม่ซื้อมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะถึงเวลามันใจจดใจจ่อ มาตามกันต่อเลยค่ะปู่ย่าสวนธรรมนะคะอาม่า นะคะ อาม่างวดที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนก็เข้าที่แปดสามเข้าตัวกลับนะคะสำหรับเลขของอาม่านะคะ อันนี้ก็เป็นความจริงนะคะท่านให้มาที่ศูนย์ แปด สามและเจ็ด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สามและแปด สามนี่เข้าตัวนี้นะคะแต่เข้าที่ตัวกลับค่ะมันออกสามแปด นะคะแต่ว่า อาม่าท่านให้แปดสามค่ะ มันออกสามแปดนี่ก็ถือว่าเข้านะก็คือเข้าตัวกลับนั่นแหละค่ะ นะเข้าตัวกลับ อาม่าเข้าตัวกลับนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด อ่าเราให้ดูกันแล้วทีนี้มาดูของงวดนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือของงวดนี้งวดประจำ วันที่หนึ่งธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผู้ใดสิโชคดี ห้า หนึ่ง เก้าและศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปดนะคะนี่คือเลขของอาม่าปู่ย่าสวนธรรมห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปดอ่ะ พี่น้องพิจารณาดูเด้อค่ะพิจารณาเบิ่งจ้ะ ไปสิ มักบ่มักกันใดก็แล้วแต่ตาม คนที่มักเนาะพี่น้องเนาะ มักเขากะซื้อเฮาบ่มักเขากะ มองผ่านถ้ามักเขาก็แคปหน้าจอแคปหน้าจอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เย็นจิตพอทีวีด้วยค่ะ มาเลยค่ะทีนี้งวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ในป่าช้า ท่านก็เคยครองแชมป์มาแล้วเข้าหกงวดติดจากนั้นก็ไม่เข้าอีกเลยหลายงวดแล้วนะคะก็บอกตามความจริงกันไม่ว่าใครนะคะว่าไม่ว่าใครที่จะให้ถูกทุกงวดละค่ะแล้วก็ไม่ว่าใครให้เนี่ยที่จะผิดทุกงวด มีเข้ามีหลุดแล้วแต่ดวงใครดวงมันบุญวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากัน นะทุกวันนี้เลขมันไม่ค่อยออกสวยค่ะเลขออกแต่ขี้เหร่ นะคะออกขี้เหร่นะคะ อ่า บางท่านบอกอุ้ยงงอย่าไปงงนะคะคือเลขออกไม่สวยนะคะ เลขเลขออกไม่สวยอย่างเนี้ยสวยได้ไงออกสองสองหนึ่งอย่างเงี้ย ออกศูนย์สี่สี่อย่างเงี้ยออกหกศูนย์หกออกหกหกสองออกหกหกห้า ออก หนึ่งหนึ่งหกออกสามสามหกอย่างเงี้ยค่ะ มีสถิตินะคะ <laughs> ปีนี้เลขออกไม่สวยเลยค่ะ นะคะ อ่า สมมุติว่าเนี่ยถ้าออกศูนย์แปดศูนย์ห้าเออเงี้ยเลขสวยหรือว่าศูนย์เก้าสี่หรืออะไรอย่างเงี้ยสวยเนาะไอ้ที่สาวดำพูดมาไม่ไม่สวยเด้อืม เอามาทีนี้ อันนี้ปูในป่าช้ามาที่แปดศูนย์ห้าและเก้าสี่สองตัวนะคะมีแปดศูนย์ แปดห้า ศูนย์ห้า แปดศูนย์ แปดห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า สี่ห้า พิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปนะคะ ดวงภาวาสนามีก็จะ นั่นเนาะ ปู่ย่าสวนธรรมกับปู่เกี้ยงงวดที่ผ่านมาท่านไม่ได้ให้นะคะ งวดนี้ปู่เกี้ยงให้มา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะศูนย์แปดเก้าและเก้าหนึ่ง ศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งโอ้ให้สูงแท้ อ่า ถ้าถ้าออกศูนย์แปดเก้าเนี่ยก็ถือว่าเลขสวยนะคะ อืม ศูนย์แปดเก้าและเก้าหนึ่งนะคะสองตัวก็จะมีศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดเก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์อ่า พิจารณาดูเองนะคะว่าชอบไหมนะคะ โปรดพินิจพิจารณา โปรดพินิจพิจารณาเด็ดตีดิดตีดิดติงตริงดิดติงดิดติงดิด ติงดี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 ติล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 ิว้ายโอ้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 ยลมโอ้ยลมโอ้ยโอ้ลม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 โอ้ลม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 อันนี้ก็ ชมก็ลมก็มา อันนี้ก็ยังได้ อืมอืม อืม อืม เยอะตั้งแขนแขนไม่มีใคร อ้าว ลมนี่ทำไมมันนิสัยไม่ดีเนี่ย เอาอะไรทับไว้อยู่ก็ยังปลิวอยู่ยังพัดอยู่เนี่ย มา ถือคอนซะบ้าลุ่มนี่ อ่าปู่เกี้ยงปู่ย่าสวนธรรมให้มานะคะ มาเลยค่ะทีนี้แม่ย่าเขียวอ่อนงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มเต็มสามแปด ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมเข้าเต็มเต็มจ้ะนะคะอ่า นี่เอาตะกร้าทับไว้เบิ้งมันสิไปอีกบ่ เนี่ยค่ะ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะงวดที่ผ่านมาท่านให้เจ็ดสามห้าและห้าแปดเจ็ดสามห้าห้าแปดสองตัวมีเจ็ดสามเจ็ดห้าสามห้าแปด เจ็ดและสามแปดตรงๆนะคะแล้วก็ห้าแปดปู่ย่าสวนธรรมกับแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ โอ้ยแน่นอนรับรองว่าอร่อย แม่ไม้ร้อยว่าเมียน้อยอยากกินของร้อยพี่จ๋าอย่า อ่ะแม่ย่าเขียวอ่อนงวดนี้ให้มาหรือยัง ให้มาแล้วนะคะนี่ค่ะ แม่ย่าเขียวอ่อนงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะให้มาที่ห้าศูนย์เก้าและแปดหนึ่งห้าศูนย์เก้าแปดหนึ่งมา ยังไงเนี่ย เก้าศูนย์ห้า เอ้ยห้าศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองตัวมีห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์แปด แปดห้าเก้าหนึ่งศูนย์แปดแปดห้าเก้าหนึ่งอ้าว ชอบไหม ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ อันนี้ของงวดนี้นะเอาแคปหน้าจอไว้จ้ะแคปหน้าจอไว้เลยจ้ะ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะแคปหน้าจอไว้จ้ะ แคปหน้าจอเลยนะคะอ้าวมาปูในป่าช้าค่ะ ของงวดนี้นะคะงวดที่จะออก นี่แหละวันนี้วันที่สิบเก้าอืม อาม่าค่ะ งวดนี้นะคะ ออกวันที่สิบ ออกวันที่หนึ่งนะคะงวดวันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะลงให้วันที่สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นเลขที่จะออกในวันที่หนึ่งธันวานะคะ มากับปู่เกี้ยงนะคะ ปู่เกี้ยงมาแล้วนะคะเราก็ตามต่อกันเลยนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้ให้หมดนะคะทุกท่านเราชอบเราก็แคปนะถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องแคปค่ะถ้าเราชอบเราแคปแล้วเราก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องแคปเอาไว้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีจากช่องสาวดำพารวยค่ะ